สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของ Memory แถวที่ 4 นั่นเองครับ มันจะมีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะตั้งตารอหรือว่าทำการเก็บตัวของ Stamina หรือว่าตัวของรอบในการเคลียร์ด่าน Dungeon Memory นั่นเองครับ ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนไปดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินพร้อมดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวปอนจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับตัวของ Memory อันที่ 4 นั่นเองครับซึ่งถามว่ามันทำยากไหมมันก็ค่อนข้างยากครับแต่ว่าถ้าเกิดสามารถอดทนรอได้ก็อาจจะรอทำการเคลียร์ตัวของด่าน Memory ครับผมแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ตัวนี้นั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับปอนคิดว่าถ้าเกิดไม่รีบทำตอนแรกๆครับก็อาจจะทำการขายก็ได้นะ แต่ว่าราคาขั้นต่ำครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านครับ และนี่ก็จะเป็นราคาณตอนนี้ครับผมตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ จะอยู่ที่ 53 ล้านนั่นเองครับ ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลย ถ้าเกิดใครทำการเคลียร์ตัวของดัน Memory ครับ แล้วดวงดีก็อาจจะเก็บไว้รอราคาขึ้นแล้วค่อยขายก็ได้ครับ ซึ่งสำหรับหลายๆคนเนอะก็อาจจะทำการดองตัวของ Memory ไว้แล้วครับผมทั้งหมด 5 ครั้งครับ เพราะว่ากวาดดันครับก็มีโอกาสที่จะได้ตัวของหินอันนี้นั่นเองครับ และสำหรับตัวของ status ครับผมเรียกว่ามันจะทำให้เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณเกือบเท่านึงเลยครับสำหรับตัวของ status ที่เราจะได้มาครับก็จะมีตัวของแถวที่ 4 ใช่ไหมครับหลังจากที่ทำการล็อกตัวของแถวที่ 4 ใช่ไหมครับมันจะได้ตัวของค่า MATK ครับแล้วก็ ATK ครับอยู่ที่ 60 นั่นเองครับแล้วก็ตัวของค่า MDEF PDEF ครับอยู่ที่ 30 ครับแล้วก็ตัวของค่า HP ครับจะเพิ่มขึ้นมาอีก 1,500 นั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวปอนจะลองกดให้ทุกคนดูนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าหลังจากที่ทำการอัพขั้นอันที่ 4 แล้วใช่ไหมครับมันจะไม่สามารถ dismantle ได้ หรือว่าจะไม่สามารถทำการแยกหรือว่าทำการฟังก์ชันนี้ได้นั่นเองครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวปอนจะลองกดให้ดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือทำการกดอัพขั้นนะ ซึ่งทำการอัพขั้นเรียบร้อยใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการล็อกตัวของ Memory อันนี้ไปเลยนั่นเองครับ และเราก็สามารถเลือกได้เลยนะ ว่าต้องการเลือกเป็นตัวของอันไหนครับ อันนี้ครับ หลังจากที่เรากดแล้วใช่ไหมครับ อันแรกครับ มันจะเป็นตัวของค่า P pen 4%ครับ แล้วก็ Ignore Def ครับ อยู่ที่ 8%ครับ อันที่ 2 จะเป็นตัวของค่า M pen 4% Ignore 8%ครับ อันที่ 3 ครับ จะเป็นตัวของค่า P pen 4%ครับ และตัวของค่า PATK อีก 4%ครับ อันที่ 4 ครับ จะเป็นตัวของค่า M pen ครับ 4%แล้วก็ตัวของค่า MATK ครับอยู่ที่ 8%ครับ แล้วก็อันที่ 5 ครับ จะเป็นตัวของค่า P damage ครับ เพิ่มขึ้น 4%ครับ แล้วก็ดินน้ำลมไฟแล้วก็ไร้ธาตุครับ แรงขึ้นอีก 6%ครับ ต่อมาครับ อันที่ 6 ครับ จะเป็นตัวของค่า damage กายภาพครับ 4%แล้วก็ตัวของ Holy Shadow Ghost ครับ แล้วก็ตัวของพิษครับ แล้วก็ไร้ธาตุครับ แรงขึ้นอีก 6%นั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นตัวของค่าเวทเนอะตัวนี้ครับจะเป็นตัวของค่า M damage ครับ แล้วก็ทั้งหมด 5 ธาตุเองครับ ดินน้ำลมไฟแล้วก็ไร้ธาตุครับ แรงขึ้นอีก 6%ต่อมาครับ อันสุดท้ายเนอะซึ่งตัวของอันนี้ครับจะเป็นตัวของค่า M damage ครับเพิ่มขึ้น 4%ครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังได้ตัวของ Holy Shadow Ghost พิษแล้วก็ไร้ธาตุครับแรงแรงขึ้นอีก 6%นั่นเองครับ และเพิ่มเติมครับ ถ้าเกิดเป็นตัวของ Memory ชิ้นอื่นนะ เป็นตัวของ Memory สายป้องกันแล้วก็ Support ใช่ไหมครับ มันก็ยังมีเพิ่มเติมตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวของสาย Support ครับ หรือว่าจะเป็นตัวของไอสีม่วงครับ ตัวนี้ครับ มันจะได้ตัวของ PVP GVG ครับตีคนแรงขึ้น 10%แล้วก็ตี monster แรงขึ้น 10%ครับ ตรงนี้มันสามารถเลือกได้หมดเลยครับ ว่าเราอยากจะได้อะไร หรือว่าจะเป็นตัวของค่า Auto Attack Damage ครับ แรงขึ้น 6%หรือจะเป็นตัวของค่า Critical ครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ครับ หรือถ้าเกิดเป็นตัวของหินที่เป็นตัวของสีชมพูครับ ตัวนั้นครับ มันจะสามารถเลือกเป็นสายป้องกันได้นั่นเองครับ จะมีตัวของค่า MDEF ครับ PDEF ครับ อยู่ที่ 12%นะ แล้วก็ตัวของค่า P damage reduction M damage reduction ครับ อยู่ที่ 10%ครับ หรือจะเป็นการโดนตัวของพิษ Holy Shadow แล้วก็ตัวของ Ghost ครับ แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นตัวของไร้ธาตุครับ ลดลงอีก 10%ครับ หรือจะเป็นตัวของ5ธาตุครับ ธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ไร้ธาตุครับ ลดลงอีก 10%ครับ หรือจะเป็นตัวของค่า Max HP ครับ 10%หรืออีกอันหนึงจะเป็นตัวของค่า Max SP ครับ อยู่ที่ 10%นั่นเองครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวของฟังก์ชันแถวที่ 4 นั่นเองครับ ถามว่ามันดีไหม มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับตัวของฟังก์ชันแถวที่ 3 ครับ ที่จะสามารถเลือกตัวของฟังก์ชันพิเศษตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าถามว่ามันก็โอเคไหม มันก็เพิ่มตัวของประสิทธิภาพในแต่ละจุดครับค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ เพราะว่ามันจะได้ตัวของค่า P pen ครับอยู่ที่ 4%เนอะถ้าเกิดทำการเลือกได้ครับ แต่ปอนคิดว่ามันก็ค่อยๆเก็บไปได้ครับ เพราะว่าตัวของไอหินนั้นครับมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆ และตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนครับขนาดคนเล่นพอสมควรนะ ก็ยังหมดตลาดครับปอนเลยคิดว่าฟังก์ชันนี้ครับมันอาจจะค่อยๆทำการเติบโตไปได้นั่นเองครับสำหรับใครที่ไม่รีบก็สามารถรอให้ราคามันขึ้นแล้วค่อยขายก็ได้ครับ แล้วก็เอาเงินมาทำตัวในส่วนของอย่างอื่นก่อนก็ได้ครับ แล้วพอเรียกว่าทำตัวครบครับ แล้วค่อยไปทำการทำตัวของ Memory ต่อก็ได้นั่นเองครับ เพราะว่าขอเกริ่นไว้ก่อนครับว่าในอนาคตครับมันยังมีตัวของแฟชั่นครับผมเพิ่มเติมอีกหลากหลายอย่างครับให้เราเลือกใช้ครับและแฟชั่นครับมันก็ up scale ค่อนข้างเยอะมากๆครับเช่นตัวของแฟชั่นอันนี้ครับเป็นตัวของแฟชั่นส่วนปากนะเรียกว่าเมื่อสวมใส่ครับจะได้ตัวของ Auto Attack Damage ครับเพิ่มขึ้น 5%แล้วก็ APD ครับเพิ่มขึ้นอีก 5%และเมื่อทำการโจมตีปกติครับมีโอกาส 5%ครับทำให้การโจมตีปกติครั้งนั้นครับเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีก 100%นั่นเองครับแปลว่าเหมือนการโจมตีที่ติดเล็กเลยนั่นเองครับโอเคครับและนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ Memory แถวที่ 4 นั่นเองครับถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ตัวของ Memory แถวที่ 4 ใช่ไหมครับก็อย่าลืมทำการกวาดตัวของ Memory หรือว่า dungeon ไอตัวของความทรงจำนะครับให้ครบทุกครั้งนะครับทั้งหมด 5 ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ